สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง สิบสี่ นาฬิกาค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม และผู้บัญชาการทหารบกนะคะ ก็มั่นใจว่าการพูดคุยเพื่อสันติภาพระหว่างหน่วยงานภาครัฐ กับกลุ่มผู้ที่เห็นต่างในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จะทำให้เกิดสันติสุขได้อย่างแท้จริงค่ะ พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม และผู้บัญชาการทหารบก กล่าวถึงการพูดคุยเพื่อสันติภาพว่าการพูดคุยเป็นความพยายามของรัฐบาลที่ต้องการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยสันติวิธี ซึ่งผู้ที่ทำงานในพื้นที่มีความเข้าใจในการทำงาน ส่วนคนที่จะพูดคุยนั้น ขณะนี้รอนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ ซึ่งได้เตรียมกรอบโครงสร้างการหารือไว้เรียบร้อยแล้ว และเรื่องที่จะพูดคุยต้องกระชับและมีความเหมาะสม จึงขอให้มั่นใจว่าการพูดคุยก่อให้เกิดสันติสุขขึ้นได้อย่างแท้จริง ส่วนเหตุระเบิดที่ประเทศมาเลเซียเมื่อวานนี้ได้มีการติดตามด้านการข่าว เพราะเป็นประเทศเพื่อนบ้านต้องให้ความสนใจ แต่ถ้าที่ทราบจากรายงานพบว่าไม่เชื่อมโยงกับสถานการณ์ภายในประเทศไทย และทางการมาเลเซียก็ไม่ได้ประสานขอการช่วยเหลือค่ะ ขณะที่ที่ปรึกษาสหภาพครูแห่งชาติก็ได้ร้องกองปราบให้ดำเนินคดีกับเลขาคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษากรณีปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบในการอนุมัติการก่อสร้างศูนย์พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ นายเยี่ยมยอดศรีมันตะที่ปรึกษาสหภาพครูแห่งชาติและอดีตคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนว่านายสมศักดิ์ตาชัยเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ จากกรณีที่ทำสัญญาว่าจ้างเหมาก่อสร้างศูนย์พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่กับบริษัทเอกชนวงเงิน สามร้อยหกสิบ ล้านบาท แต่นายสมศักดิ์ได้มีคำสั่งให้แก้ไขเพิ่มเติมพื้นที่จอดรถชั้นใต้ดินและห้องอเนกประสงค์ แต่จนถึงปัจจุบันการก่อสร้างยังไม่มีความคืบหน้า และงานไม่แล้วเสร็จตามสัญญา ขณะที่บริษัทรับเหมาก่อสร้างได้ยื่นฟ้องเรียกค่าเสียหาย เจ็ดสิบเก้า ล้านบาท และขอยกเลิกสัญญา เนื่องจากการแก้ไขเพิ่มเติมไม่ได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการ จึงทำให้ไม่สามารถดำเนินการก่อสร้างให้แล้วเสร็จ นายเยี่ยมยอดกล่าวว่า ต้องการให้มีการตรวจสอบผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้ยื่นคำร้องต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการไปแล้วค่ะ ปิดท้ายที่ข่าวต่างประเทศค่ะ นิคารากัวก็ประสบปัญหาน้ำท่วมหนักในหลายพื้นที่ บ้านเรือนและฟาร์มปศุสัตว์พังเสียหายค่ะ ฝนที่ตกกระหน่ำเมื่อวานนี้ทำให้แม่น้ำทำให้แม่น้ำล้นทะลักไหลบ่าเข้าท่วมเทศบาลนครริวาสของนิคารากัวและเกิดโคลนถล่มสร้างความเสียหายแก่บ้านเรือนประชาชนเกือบ หนึ่งหมื่น หลัง ขณะที่ปศุสัตว์และเครื่องมือทำการเกษตรถูกกระแสน้ำเชี่ยวกรากพัดหายไป เนื่องจากเมืองริวาสแล้วนะคะ ก็ยังเกิดน้ำท่วมฉับพลันในอีกหลายเมือง ได้แก่เมืองกรานาดา ชินันเดกาและริโอซานฮวน ประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า แปดพันห้าร้อย ขออภัยค่ะ กว่า ห้าพันแปดร้อย คน ส่วนใหญ่เป็นเด็ก โดยผู้ประสบภัยต้องอพยพไปอาศัยในศูนย์พักพิงชั่วคราว โดยสำนักอุตุนิยมวิทยาคาดว่าจะยังคงมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องไปอีกจนถึงวันพรุ่งนี้ค่ะ หมดเวลาข่าวต้นชั่วโมงค่ะ กลับมาติดตามรับชมข่าวอีกครั้งในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้า สวัสดีค่ะ
แบบนี้ก็เรียกว่า สามัคคี แบบนี้ก็เรียกว่า สามัคคี และแบบนี้ก็เรียกว่า สามัคคี สามัคคีคือความพร้อมเพรียงกันทำสิ่งดีๆในทางสร้างสรรค์ ให้เกิดประโยชน์แก่ครอบครัว สังคม และประเทศชาติ คนไทยรักชาติต้องสมานสามัคคี